ออกกำลังกายเหนื่อยแทบตาย แต่น้ำหนักไม่ขยับเลยสักขีด เพราะการ burn หนักอาจไม่ใช่คำตอบของการลดน้ำหนักอย่างที่เราคิด เราเชื่อว่ายิ่งออกกำลังหนัก ยิ่งเผาผลาญดี แต่ความจริงคือ ร่างกายไม่ได้เผาไขมันเวลาเราออกกำลังเสมอไป จะเอาไขมันออกมาใช้ได้ ก็ต่อเมื่อฮอร์โมนทำงานถูกจังหวะ โดยเฉพาะอินซูลินที่เป็นตัวสั่งให้ร่างกายเลือกใช้พลังงาน ถ้าอินซูลินในเลือดยังสูงอยู่ ร่างกายจะเผาแต่น้ำตาล และเก็บไขมันไว้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ร่างกายเผาผลาญจริง ๆ ต้องเริ่มจากสิ่งที่กินและเวลาที่กิน ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดอาหารแปรรูป แล้วเว้นช่วงให้ร่างกายได้หยุดกิน เมื่ออินซูลินลดต่ำ ระบบเผาผลาญจะเปิดโหมดใช้ไขมันเองโดยอัตโนมัติ พอเข้าใจหลักนี้จะรู้เลยว่าไม่ต้อง burn หนักทุกวัน แค่ปรับวิธีการให้ถูกต้อง ร่างกายจะทำงานแทนคุณ เพราะจริง ๆ แล้วคำตอบของการเผาผลาญไม่ได้อยู่ที่ยิม แต่อยู่ในสิ่งที่คุณกิน และเวลาที่คุณหยุดกิน กดติดตาม Glow Everyday ไว้ คลิปต่อไปจะทำให้คุณเห็นว่าการลดน้ำหนักให้ได้ผลจริง ๆ มันเรียบง่ายกว่าที่คิดเยอะ